สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรดับล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรดับล่างนะคะว่าหรือว่าเลขมาล่างยากนะคะ มายากแต่ก็มาได้นะคะท่านผู้ชม ลองมาคำนวณสูตรดู อาจารย์ทำมาตั้งแต่งวดที่ออก 09 นะคะในปี 2567 เลยนะคะ ก็คือตัว number no นะ คือไม่มาล่าง no ล่างนะคะของปี 2567 นี่เลย ทั้งปีเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ลองเช็คสูตรดู จะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรที่ 1 นะคะจะใช้ล่างนะคะเลขที่ออก 2 ตัวล่างแล้วก็บวกกับ 9 คงที่อย่างเช่นตัวอย่างนะคะของปี 67 นะ ก็ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนปากกานิดนึง เอาเลขที่ออก 61 นะคะ 61 บวกกับ 9 ก็เป็น 16 ออกมาที่ 09 นะคะตัวที่เป็นเลข 6 นี่นะคะที่เราคำนวณมาได้ก็ไม่มานะคะเลข 6 ตัวนี้เลยเนาะ ในสูตรที่ 1 นี่นะคะ ส่วนสูตรที่ 2 นะคะ อาจารย์เดินครบล่างนะคะ ตัวที่ไม่มีในงวดที่ออก 09 ก็คือเลข 1 ก็เอาอยู่นะคะเลข 1 แล้วก็สูตรที่ 2 นี่ก็ สูตร 1 สูตร 2 และสูตร 3 นี่ก็เลข 4 นะคะ ออกมาที่ 09 ทั้ง 3 สูตรนี้เอาอยู่หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือ no เหมือนกัน no 2 แล้วกัน แล้วก็ no 3 นะคะ no ไม่ no 3 นะคะ แล้วก็อันนี้ no 1 โอเค 1 2 3 นะคะ ที่ ไม่มาในล่างฮะ2 งวดแล้ว งวดที่ 2 นะคะ เราก็เอา 09 เนี่ยที่ออกมา แล้วก็บวกกับ 9 คงที่ 92 เป็น 18 ออก 43 นะคะ แล้วสูตรที่ 2 นี่ก็เลข 0 สูตรที่ 3 ก็เลข 8 ออก 43 3 สูตรนี้เอาอยู่หมดนะคะ เลข 8 นะ ออก 43 เลข 0 แล้วก็เลข 4 นะคะเนี่ยออกมาที่ 43 ก็คือไม่มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลยค่ะ no ล่าง 10 หน่วยเลยนะคะ ต่อไปงวดที่3แล้วก็เอา4 3มาบวกกันแล้วก็บวกกับ9ก็7กับ9ก็เป็น16ได้6ออก7 9นะคะเลข6ก็ไม่มาสูตรที่2ก็8สูตรที่3ก็ได้เลข4ตัวสุดท้ายของครบล่างนะคะ <coughs> ไล่ไปให้ครบหมดเลยก็ท้ายสุดก็ไม่มาค่ะเลข8กับเลข4นี่ แล้วสูตรที่เรากำลังจะอาจารย์สอนสูตรให้ด้วยนี่ก็เลข6นะคะเห็นไหมคะ3ตัวนี้ก็คือ6 8แล้วก็4ออก7 9ก็เอาอยู่นะคะ ต่อไปเอางวดที่ออก7 9มาตั้งบวกกับ9คงที่9กับ9ก็เป็น18 8กับ7ก็เป็น15ได้5ออก7 8นะคะท่านผู้ชมเห็นไหม เลข5ไม่มานะคะ7 8แล้วก็2สูตรนี้ได้เลข4เหมือนกัน4ก็ไม่มีใน7 8นี่นะคะ ต่อไปงวดที่5เราเอา7 8มาตั้งแล้วก็บวกกับ9คงที่9กับ8เป็น17 7กับ7ก็เป็น14ออก90นะคะแล้วก็นี้ก็6แล้วก็4 4 2ตัวเลยนะคะแล้วก็6อันนี้ได้2ตัวนะคะมันมีตัวซ้ำก็คือเลข4นะคะ เลขตัวหนึ่งก็สูตรที่2นี้ได้เลข6ออก90ก็เอาอยู่นะคะ ต่อไปงวดที่6เราก็เอา9กับ0มาตั้งบวกกับ9 9กับ9ก็เป็น18ได้เลข8ออก7 9นี่อยู่นะคะสูตรที่2ก็ได้8สูตรที่3ได้4นี่ค่ะทั้ง3สูตรนี้ก็ไม่มีใน7 9นะคะ ต่อไปเรามาดูงวดที่7เอา7กับ9บวกกันแล้วก็บวกกับ9คงที่9 2เป็น18 8กับ7ก็เป็น15ได้เลข5ออก1 7นะคะ5ก็ไม่มีนะคะแล้วก็ สูตรที่2เลข4สูตรที่3นี่ก็เลข8เอาอยู่นะคะ อันนี้มาจากครบล่างนะคะครบล่างแล้วก็เดินไป ระยะการเดินก็โอเคเนาะ นี่ค่ะที่อาจารย์ลองคำนวณมาให้นะคะ1กับ7เป็น8 8กับ9ก็เป็น17ได้เลข7ออก60นะคะอันนี้2แล้วก็4ออก60นี่ก็เอาอยู่นะคะ นี่ค่ะ3สูตรเลยเนาะตัวที่ไม่มาล่างนะคะ ถ้าเราชอบเราก็จัดถ้าเราไม่ชอบเราก็เบาๆหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยอาจารย์ลองทำมามันก็เอาอยู่ทุกงวดเลย609ก็เป็น15เห็นไหมได้เลข5ออก42ค่ะอันนี้สูตรที่2ได้1สูตรที่3ได้8ออก42เราก็ หายไปถึง3ตัวเลยเนาะ บางทีก็2ตัวมีตัวชนนะคะบางทีก็3ตัวบางทีก็2ตัวนะ แล้วก็งวดที่10ลองมาคำนวณดูเนาะ4กับ2เป็น6กับ9ก็เป็น15ออก3 1 5ตัวนี้ก็ไม่มาแล้วก็2แล้วก็8ก็เอาอยู่นะคะ ต่อไปนะงวดที่11เลย3กับ1บวก9ก็เป็น13ได้3ออก8 9อันนี้ได้4กับ2นะคะ ตามนี้เลย ต่อไปงวดที่12 8บวก9บวก9 9 2เป็น18นะคะ8 8กับ8ก็เป็น16ได้เลข6ออก2 1ฮะ แล้วก็อันนี้ สูตรที่2เลข5สูตรที่3ได้3หายไป3ตัวเลยนะคะออก2 1เอาอยู่นะคะ ลองไล่ให้ดูเนาะ ต่อมานะงวดที่13นะคะ2กับ1บวกกันแล้วก็บวก9ก็เป็น12ได้เลข2ออก4 6นะคะ2นี่ก็ไม่มาสูตรที่1สูตรที่2ได้เลข1แล้วก็สูตรที่3ได้เลข5 2 1 5ก็ไม่มีอยู่ใน4 6นะคะเห็นไหม ต่อไปอันนี้เป็นงวดที่แล้วอาจารย์สอนไปให้นะคะ สูตรนี้สูตรมายากนะคะนัมเบอร์โดล่างของปี 2567 อาจารย์ก็เอา4กับ6มาตั้งแล้วก็บวกกับ9ก็เป็น19นะคะออก28นี่ค่ะ28ใช่ไหมแล้วสูตรที่2ได้เลข3สูตรที่3ได้เลข5ไม่มีเลยนะคะเอาอยู่หมดเลย14งวดรวดเลยนะคะ ทีนี้งวดที่15ค่ะมีปัญหานิดนึงนะคะมันไปชนกับตัว ที่ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ชอบนะคะก็คือเลข9แต่ว่าตัวอาจารย์เนี่ยชอบเลข5นะคะนี่ แต่อาจารย์ก็กันไว้ให้เราก็เอา2กับ8เนี่ยมาตั้งแล้วบวกกับ9คงที่ทำเหมือนกันนะคะ14งวดงวดนี้เป็นงวดที่15เป็น19นะคะเนี่ยได้เลข9นะคะท่านผู้ชม แล้วก็แปลกใจเนาะสูตรที่2เนี่ยก็ได้เลข9เหมือนกันนะคะ และสูตรที่3ก็ได้เลข9 3สูตรเลยได้เลข9อ้าว9จะมาไหมไม่ต้องกันตัวไหนเลยคะเพราะว่ามันไม่มาทั้ง3ตัวแต่อาจารย์ก็กันไว้ให้ปกตินะ มันจะอาจจะเพิ่ม ส่วนใหญ่มันจะชน2สูตรหรือว่าชนหรือว่าไม่ชนเลยนะคะอย่างเนี้ย3 4 2เนี่ยไม่ชนเลยนะคะ บางครั้งชน2สูตรนะแต่บางทีก็ เนี่ยเงี้ย8นะคะกับ8ชนกันแล้วก็มีเลข4นะ เนี่ย4กับ4ชนกันนะคะแล้วก็เลข5บางครั้งมีตัวชนนะบางทีไม่มีตัวชนก็ได้ถึง3ตัวเลยนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดแต่งวดนี้บังเอิญนะคะท่านผู้ชมได้เลข9หมดทุกสูตรเลยตัวที่ไม่มาคือตัวมายากนะคะ อาจารย์ก็เลยต้องกันไว้ให้นะเพราะว่ามันไปชนเลขวิ่งตัวเดียวในแนวทางของหลักหน่วยล่างนะ ตัวเลข9นี่อันนี้ลองคำนวณให้ดูเฉยๆนะ จะได้มีเอ๊ะบ้างนะคะท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อมั่นอะไรมากเกินไปเนาะบางครั้งเนี่ย บางทีมันก็มาได้บางทีมันก็อาจจะเอาอยู่นะถ้ามันเอาอยู่ก็ไม่มาเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดอาจารย์ก็จะกันเลข9ไว้ให้อยู่ในแนวทางของหลักหน่วยนะคะเพราะเลขวิ่งตัวเดียวเราได้ที่เลข9นะคะที่เราตามของงวดที่แล้วที่เป็นเลข8แล้วก็สูตรหน่วยล่างระยะยาวนะคะ20กว่างวดเนาะ อาจารย์ลงไปให้แล้วนะคะไม่มีเลข9เหมือนกันนะคะ สูตรที่อาจารย์ตามอยู่เนาะ แล้วก็หนึ่งในจำนวนนั้น9ก็อยู่ในเขาเรียกอะไรคะ ในหลักในเลขคี่นะก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยเนาะก็เนี่ยแหละค่ะ อาจารย์งวดนี้จะตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้เสี่ยงในเลข9นะเพราะ3สูตรก็ชน9หมดเลย อาจารย์ก็ให้ไปที่เลข5นะคะเป็นตัวเด่นและสำรองไว้ที่เลข9ถ้าอาจารย์ทำหลักหน่วยล่าง3สูตรด้วยกันเนาะมีเลข5ทั้ง3สูตรเลยนะก็วางไปให้ FC ได้พิจารณาแล้วนะคะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วแต่นะคะ ก็ทำมาทั้งหมดก็14งวดเนาะที่ผ่านมาเลข9ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะงวดนี้ก็เราก็เอา2กับ8ก็เห็นอยู่นะแล้วบวกกับ9ก็เป็น19เลยเนาะจะเริ่มหลุดงวดนี้งวดแรกหรือไม่นะคะลองพิจารณาด้วยตัวเองเนาะ อาจารย์ก็ไม่ทราบเลยว่าโอ้โหงวดนี้มันจะมาบวกได้เป็นที่เลข9นะคะ เลข9เนาะ เป็นตัวมายากนะคะมายากตามสูตรนะแต่ถ้าเราชอบเราก็จัดไว้นะเพราะว่าในสูตรที่อาจารย์ชอบสูตรนี้นะท่านผู้ชมไม่มีเลข9นะระยะยาวนะคะ นี่ค่ะ ถึง28แล้ววันนี้ก็436501ไม่มีเลข9นะคะแต่ท่านผู้ชม ถ้าเกิดมันมาก็ ไม่ทิ้งสูตรนะอาจารย์ก็จะปรับไปเป็น6หลักนะคะแต่ก็จะบอกให้ว่าปรับนะถ้าปรับก็จะบอกว่าปรับสูตรนะคะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับเนาะมันไม่มีเลข9นะคะ ถ้างวดนี้มี9อยู่ในหลักหน่วยก็ สูตรนั้นก็จะหลุดไปนะระยะทั้งหมด21งวดรวดเลยนะ แล้วก็มี บางส่วนเนาะที่อาจารย์เคยให้ไปเดี๋ยวหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยถ้าเป็น เลขคี่เนาะ เลขคี่มันก็จะสวยที่เลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5เลข9แล้วถ้าเกิดใครชอบแนวทางของเลขคู่ อาจารย์ก็ยังไม่ชอบนะเลขคู่นะชอบเลขคี่นะเนาะ อย่างน้อยเลข9ตัวเดียวนะคะที่เราทำได้นะ แรกๆเลยนะอาจารย์สอนไป ตัวเดียวนะคะ น่าจะเป็นคู่คี่นะงวดนี้เนาะนี่ค่ะตรงนี้ที่เราบวกมาได้นะคะ เลข9ตัวเดียวเลยหลักหน่วยเลข9แต่ในสูตรเมื่อสักครู่ในระยะยาวนะอันนี้มันแค่ตัวเดียว8เนี่ยมันอาจจะ9เพิ่มไปเป็น0ลดลงมาเป็น8 8 9 0หรือ9ก็ ตรงกับเลข9ก็คือเลข4นะ แบบนี้เลยเนาะมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดเช่นกันนะคะท่านผู้ชม เราก็กันไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวเดียวเองนะคะ แล้วส่วนหลักหน่วย ล่างนะคะเราก็ได้แค่เลข5กับเลข9เอาแค่2ตัวนี้แหละเนาะมาก็มานะคะท่านผู้ชม มาก็ดีนะอยากให้มานะคะ มีตรงจุดไหนอีกเนาะที่เราน่าสนใจเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงแป๊บหนึ่งนะคะ ตัว ตรงนี้ก็0แต่มันเป็นแนวทางของดับหลักหน่วยอันนี้มันคือทุกหลักเลยนะคะทั้ง10ทั้งหน่วยเลยเนาะ ดับหลักหน่วยก็มี เลข0ก็มีนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็น ลองไปดูหลักหน่วยล่างอีกสักสูตรหนึ่งแบบ3ตัวเนาะแล้ว ก็ตามไปด้วยครบล่างเลยนะคะครบล่าง เอาคลิปนี้ก็เป็นเบาๆไปก่อนเนาะเอามาบวกให้ดูเฉยๆบังเอิญเลยนะคะท่านผู้ชมได้เลข9จะมาหรือไม่แล้ว3สูตรเลย เลข9ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ตามนี้เนาะไม่มีอะไรแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว อาจารย์ พอมีเวลาอีก1นาทีนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ขออนุญาตท้ายคลิปเนาะ เสนอสินค้าที่อาจารย์ขายในช่องนะคะก็คือกำไลข้อมือนะคะเป็นตะกรุดนะคะ ข้าบดีโภคทรัพย์นะคะสำหรับเรียกโชคเรียกลาภนะคะให้กับอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอาจารย์ก็หาอะไรที่มันคล้องจองกับแนวทางของโชคลาภมาหลายปีแล้วนะคะก็จำหน่ายแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวเลยนะคะ ก็เอาเก็บไว้นะเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะตามนี้เลยนะคะ ใครชอบก็สั่งได้นะคะ ล็อต ที่ผ่านมานะอาจารย์ได้จัดส่งไปทุกวันอาทิตย์นะคะอาจารย์ก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วรอจันทร์อังคารพุธไม่เกินนี้นะคะท่านที่สั่งไปแล้วก็จะได้รับนะคะแล้วก็เปิดรับใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะใช้เวลาทั้งหมด2อาทิตย์ก็คือ14วันนะคะในการนำ เขาเรียกอะไรคะแนะนำสินค้าแล้วก็รวบรวม FC เอาไว้นะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ แล้วก็ไปอีก2อาทิตย์นะคะท่านผู้ชมได้กี่ท่านอาจารย์ก็ส่งให้หมดทีเดียวเลยนะคะ2อาทิตย์ส่ง1ครั้ง2อาทิตย์ส่ง1ครั้งนะคะ ตามนี้เลยบางท่านก็ สั่งมาใกล้ๆที่จะถึง2อาทิตย์แล้วก็ได้ไวนะคะถ้าใครสั่งแต่วันนี้ก็รอไปถึง2อาทิตย์แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะรอได้นะคะท่านผู้ชมได้แน่นอนนะคะคนไหนที่ไม่ได้อาจารย์ก็จะโอนเงินคืนไปให้แต่ตั้งแต่ทำมายังไม่มีใครที่ไม่ได้นะคะ อาจารย์ก็ส่งให้ครบทุกคนเลยนะคะ อาจารย์ก็ทำงานอยู่ตรงช่องนี้ไม่หนีไปไหนนะคะเงินก็ไม่ได้มากอะไรเนาะตามนี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะท่านผู้ชม สวยงามนะคะตรงนี้มันไม่ได้ยาวเกินไปนะมันกำลังน่ารักนะคะท่านผู้ชมมันก็จะเข้ากับข้อมือเราก็ไม่แข็งไปแบบเดๆไปแบบนี้นะมันจะโค้งๆไปในข้อมือเรานะคะ แขนเล็กแขนใหญ่สั่งได้หมดนะคะ คนอ้วนคนผอมก็สั่งได้หมดเพราะว่าทำไปตามข้อมือของ FC แต่ละคนเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็ให้มีกล่องให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีเม็ดหินแถมไปให้ แล้วก็มีเส้นเชือกเส้นเอ็นให้ไปด้วยนะคะ ใส่ซองให้ไปอย่างเรียบร้อยพร้อมคาถาหนึ่งใบนะคะ จะท่องคาถาอะไรก็ได้นะคะ จะท่องคาถา ยะถาตังติมะตังกาเสตังก็ได้นะคะ เป็นคาถาเรียกโชคลาภเหมือนกันนะคะ มันจะง่ายเนาะอาจารย์ก็พาดเอาไว้ใน คำเตือนอยู่แล้วนะคะ ก็ไปจดเอาในคำเตือนที่อาจารย์เขียนไว้ตรงหัวข้อนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ฝากนะคะ ตัวมายากนะคะ แต่ก็มาได้ถ้าชอบก็จัดนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ